สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาอยู่กับ KingSauce Review ครับเหมือนเดิมครับกับเกม
享受比思考更愉悦。
Honor of King ครับ HOK อันนี้มารีวิวหยวนเก๋อนะครับที่มีการปรับมาใหม่ผมคนยังไม่เคยเห็น skill นะครับนี่เป็นตัวที่สามารถตีได้ระยะไกลนะครับเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยมี skill ที่เรียกหุ่นออกมาด้วยนี่นี่คือหุ่นเชิดของเขาครับก็ถ้าเมื่อเรียกหุ่นเชิดมาแล้วเนี่ยท่าแรกเนี่ยมันจะทำให้ตัวเขาตีธรรมดานะแล้วก็สามารถเรียกกลับไปด้วยติด
另一个我。
knock up นะครับนี่แบบนี้เลยนะ
相伴相生。
มาดู skill ของร่างคนกันก่อนครับ skill สองครับเป็นปลานี่ครับกระดาษนกออกไปครับส่วน skill สามเนี่ยเป็น skill กระตุกเส้นเอ็นนะนี่คือ skill ของฝั่งของคนนะครับสุดท้ายครับเป็น skill ที่
一起为我歌咏吧！
เคลื่อนไหวในพริบตาครับหรือว่ากระโดดออกไปจังหวะนี้เนี่ย
忘掉那些复杂的技巧，
จะไม่โดนโจมตีแต่ skill ครับผมยังไม่หมดนะครับยังเหลือร่างหุ่นอีกนะเดี๋ยวมาดู
你将得到真正的。
skill ร่างหุ่นครับท่าแรกครับปล่อยไปเป็นหุ่นนะตรงนี้ครับ
去吧，另一个我们。
ก็สามารถก๊อปตัวเองได้นะนะครับก๊อปก๊อปเป็นศัตรูได้ไม่ให้ก๊อปตัวเองครับก็เป็นศัตรูได้นะครับถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยมันจะสุ่มมานะครับตรงนี้พอเวลาท่าสองครับก็คือการสลับนั่นแหละทุกคนเห็นเมื่อกี้เลยนะครับและอย่าลืมครับผมสำหรับใครที่อยากได้โทเค็นครับเอาไว้จัด
相伴相生。
skin สวยๆครับนี่เลย Redman Shop นะครับถูกแน่นอนคุ้มสุดๆโปรโมชั่นมีมากมายครับเลือกได้เลยแล้วเจอที่ Richman เนี่ย